อ่ะก็กราบสวัสดีครับอยู่กับทีเด็ดอาจารย์อานะครับสำหรับประจำวันที่ 14 มีนาคม 2567 ครับนะครับก็ยังอยู่ในฟุตบอลกลางสัปดาห์ครับเป็นฟุตบอลทางฝั่งของฟุตบอลทั่วยุโรปเป็นถ้วยรองอย่างทางฝั่งยูโรปาลีกวันนี้ทางฝั่งของนกนางนวลนี่ครับไบรตันของซืออย่างโรเบโตเดแชบี้นะครับวันนี้เปิดสนามทางฝั่งของอเมริกันเอ็กซ์เพรสนะครับพบกับทางฝั่งของโรม่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์คู่นี้เป็นฟุตบอลคู่ที่ 3 แล้วกันครับนะครับเดี๋ยวจะนาพาทุกท่านไปเริ่มคู่แรกกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้คู่แรกนะครับผมของเราก็เป็นทางฝั่งของ นะครับผมอตาลันตานะครับวันนี้เปิดสนามนะครับเปิดสนามทางฝั่งอตาลันตาเปิดสนามจีวิสสเตเดียมพบกับทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสซึ่งตอนนี้ลิสบอนคือจ่าฝูงครับสำหรับฟุตบอลโปรตุเกสเกมวันแรกที่พบกันมาต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเดือดมากๆเป็นเกมที่แลกกันสนุกแลกกันเข้าทำแล้วเกมวันนั้นถ้าใครได้ติดตามต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มีโอกาสสร้างสรรค์ประตูเยอะมากโอกาสการยิงประตูโอกาสการยิงชนเสาชนคานเป็นเกมที่เปิดแลกกันแบบเต็มรูปแบบเกมวันนั้นอย่าลืมว่าเล่นในบ้านของทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้ไปดูเรื่องของราคาครับ ราคาวันนี้บอกเลยว่าเป็นทางฝั่งอตาลันตาแบกมาค่อนข้างแรงพอตัวเลยนะครับราคานี้ก็คือราคาที่บังคับต้องชนะเท่านั้นสำหรับเทพธิดาอตาลันตาของซืออย่างกาสเปโรกาสเปรินีครับนะครับวันนี้เปิดมาในราคาครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างแอบแรงครับเพราะว่าถ้าใครจำได้เกมแรกที่พบกันมามันจบ 1-1 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะสองทีมนี้ฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว2ครั้ง ต้องบอกเลยว่าเป็นการจบที่ไม่มีทีมใดมีผู้ชนะเลยนะครับสำหรับในการพบกัน2นัดหลังที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าใครจำได้ฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเท่ากับว่า ฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว3ครั้งนะครับ2นัดหลังสุดเป็นการจบผลเสมอนะครับซึ่งผลงานในการพบกันนะครับผมก็ราคาสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างที่จะแรงพอตัวเปิดมา 2.75 เป็นการจ่ายน้ำ9ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นการจ่ายน้ำ8นะครับสำหรับเล่นสกอร์ต่ำหรือสูงนะครับเกมวันนี้ต้องบอกเลยครับว่า <coughs> ไปดูในเรื่องของทางฝั่งผลงานกันนิดหนึ่งนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเดือดแน่ๆผลงานครับผลงานเล็กแรกที่พบกันเดี๋ยวจนาจะพูดให้ฟังเกมวันนั้นต้องยอมรับว่าทางฝั่งของอตาลันตาเป็นฟุตบอลสไตล์ที่เกรดบอลค่อนข้างสูงกว่านะครับศักยภาพมีมากกว่าฟุตบอลจากลีกอิตาลีนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามีความเขี้ยวนะครับแล้วก็มีความศักยภาพที่ดูดีกว่าทางฝั่งลิสบอนแบบชัดเจนนะครับวันนั้นจบ 1-1 วันนั้นลิสบอนได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็ทางฝั่งอตาลันตาไปตีเสมอจากทางฝั่งศูนย์หน้าอย่างทางฝั่งของจาลูก้าสกามากา คือถ้าจะนะให้ดูเรื่องของสถิตินะต้องบอกตามตรงว่าอาจจะจบมา 1-1 ก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่าอาจารย์พูดทุกครั้งว่าลิสบอนเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วนะคนนี้คือคนทำประตูตีเสมอให้กับทางฝั่งอตาลันต้าครับจาลูก้าสกัมมาก้าแต่ถ้าใครได้ติดตามเกมวันนั้นต้องบอกเลยว่าเกมวันนั้นอตาลันต้ามีโอกาสมากกว่านะไม่จะเป็นการยิงประตูการยิงเข้ากรอบนะครับผมบทบาทในการเล่นเกมลุกต้องบอกเลยว่าจัดแจ้งนะครับแล้วก็มีโอกาสเข้าทำจะให้เห็นมากกว่าทางฝั่งลิสบอนอย่าลืมนะคู่นี้ถ้ามองไปถึงผลงานในลีกเนี่ยครับผมลิสบอนเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆในบ้านส่วนอตาลันต้าก็เฉกเช่นเดียวกันเป็นทีมที่เก็บแต้มได้เยอะเวลาเล่นที่จีวิสเตเดียมในทางฝั่งของกันโซเกมวันนั้นอตาลันต้ามีโอกาสยิงนะครับผมถึง13 ครั้งแต่อย่าลืมว่าใน13 ครั้งนี้ชนคานไป2ครั้งนะครับแล้วก็ชนเสาไป1ครั้งนะเกมนั้นต้องบอกเลยว่าใครที่ไปสกอร์ต่ำมากับดวงเลยครับเพราะว่าโอกาสยิงแบบจะรวมกันนะครับผมมากเกือบ20 ครั้งแล้วโอกาสยิงชนเสาชนคานรวมกันทั้ง2ทีมมีถึง5ครั้งเลยนะครับชนเสาบ่อยมากใครที่ยังไม่ดูไปดูย้อนหลังไฮไลท์ก็ได้นะครับผมคือต้องบอกว่าสกอร์ต่ำมันออกมาค่อนข้างแปลกนะครับผมคือทั้งคู่เขามีจุดเด่นในการเล่นเกมลุกนะไปดูผลงานของทางฝั่งของอตาลันต้าก่อนล่าสุดครับอตาลันต้าไปเสมอทางฝั่งของไอ้ม้าลายยูเว่2-2เกมนั้นทางฝั่งอตาลันต้าเล่นในฐานะทีมเยือนนะขึ้นนำก่อนแล้วก็เป็นยูเวนตุสครับนะครับมาพลิกแซง 2-1 นะครับจากทางฝั่งของอตาลันต้าแล้วก็เป็นอตาลันต้าครับนะครับพลิกกลับมาเป็น 2-2 นะครับจากมาเทนเดอรอนนะครับซึ่งวันนั้นเดอรอนยิงประตู2ลูกเลยนะครับส่วนทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลิสบอนล่าสุดแน่นอนตามสไตล์ครับเล่นในลีกก็คือไร้เทียมทานนะครับผมอารัวก้าโดนไป3เม็ดนะครับสำหรับลิสบอนคือต้องยอมรับว่าถ้าถามว่าในลีกโปรตุเกสนะก็ย้ำทุกครั้งปอร์โตลิสบอนเบนฟิก้าเขาเจอใครส่วนมากเขาก็จะชนะอยู่แล้วนะครับแต่คือเราต้องมองในจุดที่ว่า2ทีมเนี้ยเป็นทีมที่อาจจะมีบทบาทในการเล่นเกมลุกที่ดีมากๆแต่ถ้าเรามองกันแบบตามตรงเกมวันนี้อาตาลันต้ายังมีเกรดบอลที่ค่อนข้างสูงกว่าและก็ดีกว่านะครับผมคือต้องบอกว่าเกมนี้เกมเปิดแน่แล้วด้วยสไตล์การเล่นของอาตาลันต้านะครับอาจารย์พาไปดูแรบนิดนึงครับ และวันนี้ไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนอตาลันต้าครับวันนี้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับผมคนยิงประตูล่าสุด2ลูกอย่างทางฝั่งของมาเทนเดอร์ลอนก็พร้อมลงสนามนะครับกองหน้าที่ยิงประตูใส่ลิสบอนก็ลงสนามอย่างจาลูก้าสกามากาวันนี้ทั้ง2ทีมมีบทบาทในการเล่นที่พร้อมมากๆทางฝั่งอตาลันต้าแทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับมีรอเช็คความฟิตอย่างฟรานเชสโก รอสซี่นะครับส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนของรูเบนอาโมริมมีรอเช็คความฟิตอย่างอันโตนิโออาดานนะครับวันนี้ทางฝั่ง อาตาลันตาจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับผมก็แน่นอนครับชิมชิตตี้นะครับโคลาซินแนกนะครับมาเทนเดอร์ลอนนะครับผมหรือแม้กระทั่งกองหน้าอย่างทางฝั่งอเดโอล่าลุกแมนนะครับหน้าเป้าเป็นจาลูก้าสกามากาทางซ้ายจะเป็นเทิร์นคุปไมเนอร์นะครับผมคือเกรดบอลศักยภาพถ้าเรามองกันที่ผู้เล่นแน่นอนครับอาตาลันตาดูเหนือกว่านะครับผมดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับถ้าไปเทียบกับแรปของลิสบอนครับวันนี้มา 3-4-3 แผนคล้ายๆกันนะครับผมหน้าเป้าจะเป็นวิกตอร์กิลเกเรสทางขวาจะเป็นตินเกานะครับแล้วก็มีโมริตะเป็นคนที่คอยคุมเกมนะครับผมส่วนกองหลังก็มีพวกโควาเตสพวกเดลมันเด้นะครับฟริกคอเรสมาพวกนี้ก็พร้อมลงสนามคือต้องบอกว่าเนี้ยจัดชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดครับสำหรับทางฝั่งลิสบอนเกมในค่ำคืนวันนี้มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนครับอาจารย์วันนี้ต้องยอมรับว่าทางฝั่งลิสบอนนะครับมาเป็นรองค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเล่นในฐานะทีมเยือนอาตาลันตาเป็นทีมที่ต้องบอกเลยว่าผลงานในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับผลงานในบ้านถ้านับเฉพาะในฟุตบอลถ้วยยูโรป้าลีกชนะลากุมา 2-0 ชนะสตวมการ์ด 1-0 นะมีเคยเจอล่าสุดจบเสมอกับลิสบอนจบ 1-1 แต่มันก็คือเกมล่าสุดที่อาจารย์บอกนะครับผมสองเกมที่อาจารย์บอกก่อนหน้านี้แต่เกมวันนี้อาจารย์มองรูปแบบเกมสไตล์การเล่นทั้งคู่มีบทบาทในการเล่นเกมรุกที่ต้องบอกเลยว่าจัดจ้านนะจัดจ้านและก็เป็นทีมที่เกมรับวันนี้อาจจะทำประตูแล้วก็โดนประตูได้ด้วยอาจารย์มองว่าสกอร์สูงเล่นง่ายที่สุดครับถามว่าวันนี้หน้าบอลชอบอะไรชอบอาตาลันต้ามากกว่าถ้าใครได้ดูเกม90 นาทีจะเข้าใจว่าเกรดบอลจริงๆอาตาลันต้ายังดูเหนือกว่านะครับผมแล้วก็มีความแน่นอนมากกว่านะครับผมแต่ต้องยอมรับว่าลิสบอนของรูเบนอโมริมถ้าวันนี้โค้ชของลิสบอนไม่ใช่รูเบนอโมริมอาจารย์กล้าไปอาตาลันต้าเลยนะครับแต่อาจารย์มองว่าด้วยความแก้เกมอาจารย์ชอบโค้ชแบบสไตล์อย่างรูเบนอโมริมมากๆอ่ะและแก้เกมเป็นนะครับการจัดวางผู้เล่นที่ดีมากๆนะครับแล้วมีแท็กติกเสริมมีลูก set piece ที่ดีเกมวันนี้อาจารย์มองว่าอาตาลันต้ารูปแบบเกมคือเปิดเข้าใส่แลกเข้าทำแต่ก็มีโอกาสโดนด้วยคู่นี้จริงๆชอบหน้าบอลนะครับอาจารย์ชอบอาตาลันต้ามีโอกาสชนะแต่ขออนุญาตไปสกอร์สูงดีกว่ามองว่าบทบาทการเล่นของลิสบอนชั่วโมงนี้เกมรุกก็มีความเฉียบคมนะครับส่วนอาตาลันต้าอาจารย์มองว่าเล่นในบ้านที่จีวิสเตเดียมเกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่1ครับขออนุญาตไปสกอร์สูงอาตาลันต้านะครับวันนี้เปิดจีวิสเตเดียมของซืออย่างกาสเปรินีปะทะกับทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนของรูเบนอโมริมนะครับวันนี้คู่ที่1นะครับขออนุญาตไปทางฝั่งของสกอร์สูงครับ ไปสกอร์สูงครับอตาลันตาพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนหรือว่าสปอร์ติ้งปูตูกันนะครับเราไปต่อคู่ที่2ครับวันนี้เป็นทางฝั่งของนี้เลยฮะ นะครับคู่ที่2ของเรานะครับเป็นทางฝั่งของทีมอย่าง เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับทางฝั่งไฟบวกวันนี้มาเจอกันเป็นคู่ที่2ครับ นะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้เกมเล็กแรกพบกันมานะครับเป็นทางฝั่งไฟบวกชนะไป1-0 เกมวันนั้นเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างแบบสูสีสุดๆนะผัดกันแลกเข้าทำผัดกันแบบโหสุดๆเลยนะครับผมก็ต่างฝ่ายต่างแทบจะแบบสูสีกันมากๆนะเกมวันนั้นต้องยอมรับนะคนนี้คือสูสีอ่ะนะครับเป็นบอลที่แบบไม่มีใครยอมใครเลยนะครับแต่เกมวันนั้นมันเป็นบ้านของไฟบวกนะครับผมเดี๋ยวจะนาเปิดเรื่องของทางฝั่งนี้ให้ดูนิดนึงนะ นี่ฮะนะครับผลงานการเข้าทำการยิงประตู 15-15 เลยการยิงเข้ากรอบก็เท่ากันไฟบวกจะเป็นต่อในเรื่องของบทบาทในการหนักครองบอลนะครับการส่งบอลมากกว่าแต่บทบาทในการทำประตูเป็นเวสต์แฮมวันนั้นทางฝั่งของไฟบวกไปได้ประตูจากมิกาเอลเกกอเรตครับนะครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าของไฟบวกทำให้ไฟบวกชนะไป1-0ครับเกมในค่ำคืนวันนั้นก็ต้องยอมรับว่าไฟบวกนะครับทำได้แล้วก็กุมความได้เปรียบแต่วันนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเพราะว่าเวสต์แฮมเขาก็มีจุดเด่นมากๆเวลาเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมเป็นบ้านของพวกเขานะครับและจนาเคยกล่าวตั้งแต่ข้างต้นว่าเวสต์แฮมตอนนี้สภาพทีมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างพร้อมนักเตะตัวหลักๆกลับมาหลายคนลูกัสปาเกต้าเจมส์วัตเพรานะครับผมจลัดโบเว่นโมเมดคูดุสก็กลับมาค่อนข้างเต็มระบบนะครับกลับมาได้ทันเวลาพอดีนะครับผมอย่างกับรู้ใจเลยสำหรับทางวันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าผลงานล่าสุดของทางฝั่ง ไฟบวกไปชนะโบคุมมา2-1ก็เป็นคนเดิมยิงประตูในลูกที่2อย่างทางฝั่งของวิกตอร์เกเกเรตครับนะครับทำประตูได้นะครับสำหรับทางฝั่งของไฟเป็นกองหน้าที่แบบหวังผลได้นะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับส่วนทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโหเกมล่าสุดนะต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับไปเสมอกับทีมหนีตายอย่างทางฝั่งเบอร์ลี่แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองด้วยเกมวันนั้นเวสต์แฮมครับนะครับผมคือช่วงหลังจะนามองเวสต์แฮมเกมรุกเขาดีนะแต่เกมรับเขาค่อนข้างแย่นะแล้วยิ่งเวลาถ้าเปิดเกมเราจะสังเกตเวสต์แฮมจะเป็นทีมที่โดนประตูตลอดเปิดเกมเจอแบรนท์ฟอร์ดก็โดนไป2ลูกเปิดเกมเจอเบอร์ลี่ก็โดนไป2ลูกแล้วในฐานะวันนี้ต้องยอมรับตามตรงว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องทำถ้าพวกเขาอยากจะเข้ารอบนั่นก็คือเปิดเกม นะโอกาสแบบนี้มีโอกาสมากๆครับที่ทำให้ทางฝั่งของ เวสต์แฮมอาจจะโดนประตูด้วยเพราะคุณต้องยอมรับว่าเกมแรกไฟบวกเขากุมความได้เปรียบมาถ้าเราไปดูเรื่องของไฟบวกบ้างไฟบวกผลงานตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มก็เป็นทีมที่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสในการทำประตูสูงเห็นไหมนะมีเนี่ย การเล่นในฐานะทีมเยือนมีหลุดแพ้เวสต์แฮมแค่นัดเดียวนะเนี่ยมีชนะทางฝั่งของบอสคาโตปารานะครับโตโปรานะครับรวมไปถึงทางฝั่งโอลิมเปียกอสก็จบ 3-2 เห็นไหมนะครับบทบาทของเกมวันนี้คือด้วยความที่เวสต์แฮมต้องเปิดซึ่งยังไงเวสต์แฮมก็ต้องเปิดเกมอยู่แล้วไฟบวกเขามีเกมโต้กลับที่ไว้ใจได้นะครับแต่ถ้าถามว่าจะไปไฟบวกมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเวสต์แฮมวันนี้คือเกมในบ้านสภาพทีมสภาพความพร้อมเข้ามาแบบเต็มระบบเดี๋ยวจะนาเปิดให้ดูนิดนึงนะ อ่ะเวสต์แฮมมาแบบนี้เลยครับสำหรับทางฝั่งกุนซืออย่างเดวิดมอยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับเวสต์แฮมวันนี้จัดเต็มอาจจะต้องรอเช็คความฟิตอย่างทางฝั่งของเอเมอร์สันพาลเมอร์นะครับผมคือทางฝั่งของเอเมอร์สันนะครับวันนี้ ถ้าไปมองในเรื่องของสภาพอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเอเมอร์สันนะครับแล้วก็จะเป็นทางซ้ายจะเป็นเครสเวลนะครับลูคัสปาเกต้าจารอดโบเว่นนะครับผมเจมส์วอร์ดเพลาส์วอร์เมดคูดุสโทมัสชูเชกนะครับอาวเลสก็พร้อมเป็นตัวตัดเกมแถมยังมีมิเกลอันโตนิโอด้วยนะครับในการเล่นสลับกับโบเว่นครึ่งเกมวันนี้ต้องบอกเลยว่าความสารพัดประโยชน์ของโบเว่นสร้างความอันตรายเกมวันนั้นที่เวสต์แฮมทำประตูไม่ได้ต้องบอกว่าไฟบวกมีโชคด้วยส่วนไฟบวกเป็นบอลที่ฤดูกาลนี้นะครับเล่นเกมโต้กลับดีถ้าใครจำเกมที่เจอกับบาเยิร์นได้จำได้ไหมวันนั้นบาเยิร์นโถมเข้าใส่แต่ไฟบวกก็กลับมาตีเสมอได้เป็น 2-2 ถ้าใครจำได้เกมคือบทบาทการเล่นของไฟบวกช่วงหลังเกมต้องยอมรับว่าคมมากนะคมมากโดยเฉพาะกองหน้าอย่างทางฝั่งมิกาเอลเกเกริตครับผมต้องบอกเกมที่แล้วก็ยิงเกมเจอเวสต์แฮมก็ยิงประตูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะนำมองว่าเกมนี้สนุกแน่บทบาทในการพบกันมาคู่นี้ต้องอาจจะเป็นแบบสกอร์ต่ำค่อนข้างเยอะใน2นัดหลังสุดแต่จะนาเชื่อมั่นครับว่าวันนี้ถ้าเวสต์แฮมเป็นบอลที่เล่นเกมเปิดวันนี้สกอร์สูงมาแน่นะ3ลูกมีเป็นเกมเปิดแรกแน่นอนนะครับวันนี้คู่ที่2ครับขออนุญาตไปทางฝั่งสกอร์สูง นะครับวันนี้ขออนุญาตไปสกอร์สูงครับคู่นี้พบกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่3แล้วเดี๋ยวจะนาสรุปให้วันนี้มีอะไรบ้างคู่ที่3ครับยังอยู่ในฟุตบอลยูโรป้าลีกแล้วก็เตะในเวลาตี 3วันนี้3คู่ของเราเตะเวลาตี 3หมดเลยนะครับนกนางนวลนะครับผมทางฝั่งไปตั้นของซืออย่างโรเบโตเดแชบี้เนี่ยครับวันนี้เปิดสนามอเมริกันเอ็กซ์เพรสครับเจอกับทางฝั่งโรม่าซึ่งเกมแรกพบกันมาเป็นโรม่าที่เล่นที่กรุงโรมกุมความได้เปรียบมาถึง4-0ครับ ถ้าเรามองเรื่องของเกรดบอลชื่อชั้นทีมโรม่าเป็นทีมที่ต้องยอมรับว่า มีชื่อชั้นมากกว่าเตะบอลทั่วยุโรปมามากกว่านะครับเกรดบอลนักเตะก็ไม่เป็นรองถ้าวัดตรงๆตัวต่อตัวกับทางฝั่งนกนางนวลไบรตันนะครับแต่เกมวันนี้คือไบรตันเกมแรกแพ้มา 4-0 นะ 4-0 นั้นเป็นการที่ดีบาล่าลูกแรกลูกากูลูก2นะครับครึ่งแรกก็ปาไป2ครึ่งหลังก็ปาไป2ครับเป็นรูปแบบที่ไบรตันน่ะสกอร์ออกมาคือขาดแต่ถ้ามองไปถึงเรื่องของรูปเกมจริงๆอ่ะมันก็ดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นเข้าใจใช่ไหมนะครับคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับสำหรับทางฝั่งนกนางนวลไบรตันแต่เกมวันนี้ทำไมอาจารย์ถึงชอบไบรตันครับข้อแรกนะครับอาจารย์ดูเรื่องของฟอร์มการเล่นก่อนล่าสุดไบรตันเรียกความมั่นใจกลับมานะครับผมเล่นในบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 1-0 ซึ่งฟอเรสต์ในช่วงหลังต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโรม่าล่าสุดครับอาจารย์ได้ให้คู่นี้ไปด้วยแล้วเราไปโรม่าเกมนั้นจบ 2-2 วันนั้นสเต็ปเราแตกเรากินครึ่งแต่อาจารย์ได้เห็นโรม่าแบบเต็มๆครับว่าเรื่องของสภาพความเหนื่อยล้ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับโรม่าจริงๆวันนั้นน่ะถ้าไม่ได้ตีเสมอในนาทีสุดท้ายอ่ะคือต้องบอกว่าโรม่าไม่รอดนะเนี่ยนี่คือลูกตีเสมอของโรม่าในนาทีสุดท้ายครับ นะครับผมคือสิ่งที่จะเห็นคือโรม่ามีสภาพร่างกายที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเหื่อยแล้วก็โรยลาเต็มทีเลยนะครับเล่นจังหวะไม่ขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมแต่ไปได้ลูก set piece แล้วบอลทะลักเข้ามาแล้วซัดเข้าไปตีเสมอได้ถือว่าวันนั้นเรามีโชคนะ แต่ต้องยอมรับว่าด้วยความที่โรม่าเขาตุนมาแล้ว4เม็ด แล้วถ้าถามว่าในกันโซ่ตอนนี้โรม่าครับ โรม่าอยู่อันดับที่5นะ ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าในอิตาลีผลตารางคะแนนโรม่าอยู่ที่5ซึ่งตามหลังทีมที่จะไปเตะยูฟ่าอย่างโบโลญญาอยู่3แต้ม ซึ่งอาจารย์มองว่าประเด็นอยู่ตรงนี้ครับประเด็นอาจารย์ไม่ได้มองที่เกมนี้เลยครับอาจารย์มองเรื่องของเกมหน้าแล้วก็เกมที่ผ่านมาคุณอย่าลืมว่าถ้าโรม่า คือคะแนนตอนนี้มันต้องติดที่4คุณเข้าใจใช่ไหมครับว่าการไปยูฟ่ามันได้เม็ดเงินมันได้ค่าโฆษณาค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่มากกว่าการที่ไม่ได้ไปเยอะมากๆแล้วโรม่าไม่ใช่เป็นทีมเงินถุงเงินถังครับบวกกับเกมแรกนะครับก็ตุนมาแล้ว4เม็ดอะนะตุนมาแล้ว4เม็ดแล้วอย่าลืมว่าถ้าไปดูผลงานของไบรตันเกมหน้าครับ ไบรตันเกมหน้าไม่ต้องเตะจะเป็นการพักทีมชาติแตกต่างจากโรม่าสุดสัปดาห์นี้จะต้องลงแข่งขันเจอกับซัสโซโรนะจะต้องลงแข่งขันเจอกับซัสโซโรราคาวันนี้เปิดค่อนข้างแรงมากราคาเกมแรกคุณจำได้ไหมวันนั้นโรม่าเขามาต่อในราคาปอนะ แต่วันนี้ไบรตันกลับต่อครึ่งครบลูกเป็นราคาที่แรงมากๆแล้วเป็นการจ่ายโรม่าเนี่ยเป็นการจ่ายน้ำ98ไม่ใช่เป็นการจ่ายน้ำ8ด้วยมองไปถึงเรื่องของผู้เล่นอาจารย์มองวันนี้โรม่า rotation แน่ครับเกมหน้าอีก3วันต้องทำคะแนนเจอกับซัสเซาแล้วเกมนี้เขาตุนมาแล้ว4ลูกอ่ะนะไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องแล้วสภาพร่างกายที่จะนาติดตามในเกมที่เสมอฟิออล่าสุดอะโรม่าสภาพร่างกายเหื่อยมากๆเตะถี่จนนักเตะแทบไม่ได้พักเพราะฉะนั้นคู่ที่3ครับ วันนี้อาจารย์มองว่าไบรตันชนะได้ดูจากราคาดูจากสภาพทีมนะ ทางวันนี้คือที่อาจารย์ชอบไบรตันมากกว่าก็เป็นเรื่องของทางฝั่งสภาพของโรม่าด้วยรอเช็คความฟิตเปาโลดีบาล่ารอเช็คความฟิตปาเลเดสตัวหลักนะรอเช็คความฟิตไบรอันคริสตานเต้คริสมอลลิงนะครับวันนี้ลัดบุตเคเดเซนไม่ได้ลงเลโดซานเชสไม่ได้ลงแทมมี่อับราฮัมก็ไม่ได้ลงนะวันนี้อาจารย์มองโรม่า rotation แล้วถ้าราคามีโอกาสนะก่อนบอลเตะราคาอาจจะขยับไปแตะ1ลูกเลยนะคู่นี้คู่ที่3ครับขออนุญาตไปต่อนกนางนวลไบรตันของซืออย่างโรเบโตเดแชบี้เป็นฟุตบอลคู่ที่3ครับ นะขออนุญาตไปต่อทางฝั่งไบรตันนกนางนวลของโรเบโตเดแชบี้เป็นฟุตบอลคู่ที่3ครับวันนี้จะนาชั่งน้ำหนักทุกอย่างโดยภาพรวมอาจารย์เลยบอกว่าไบรตันราคาวันนี้เปิดแรงสภาพทีมพร้อมกว่าเกมหน้าไม่ต้องเตะได้พักเต็มๆเกือบ2สัปดาห์โรม่าอีก3วันต้องเตะแล้วคะแนนในการโซ่ต้องการแต้มเพื่อไปยูฟ่านะเพราะฉะนั้นวันนี้3คู่เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ อาจารย์ฝากกลุ่มไว้นิดนึงครับกลุ่มมาเก๊า VP กลุ่มอาจารย์เป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะนาเข้าเว็บแป๊บนึงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะนะดูเรื่องของกลุ่มเมื่อวานบอลสดของเราเป็นยังไงบ้างนะให้เลื่อนดูบอลสดเลยเมื่อวานนะครับผมเนี่ยฮะนะครับเมื่อวานเราลงไป2บินนะครับอันเอติฮัดขอโทษอันเอติฮัดเจอกับอันฮิราวตอนนั้นเราเล่นในราคาเสมอเป็นอัลฮิราวนำอยู่ 1-0 จบ 2-0 เรากินเต็มปอโต้เมื่อวานเราไปอาร์เซนอลครึ่งแรกเรากินเต็มส่วนครึ่งหลังอาจารย์รองปอโต้ใน ราคาครึ่งควบก็จบแค่ 1-0 เรากินเต็มครับนะทุกกลุ่มอาจารย์ลงบอลเหมือนกันหมดนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดดีสุดในไทยอาจารย์กล้าพูดเลยครับว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับอาจารย์ลงบินนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเก๊า VIP อาจารย์ให้มากกว่าในทางฝั่งของอัดคลิปหรือในไลฟ์สดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุป3คู่ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเก๊า VIP กลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดดีสุดในไทยนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @rb11 ครับ @rb11 วันนี้3คู่จัดหนักจัดเต็มนะครับคู่แรกไปสกอร์สูงอตาลันตาพบกับลิสบอนนะครับในราคา 2.5 คู่ที่2เวสต์แฮมเจอไฟรบวกคู่นี้ก็ไปสกอร์สูงครับนะครับเจอกันนะครับผมในราคา 2.5 นะครับส่วนคู่ที่3ไบรตันเจอกับโรม่าคู่นี้ขออนุญาตเลือกบอลต่อนกนางนวลไบรตันโรม่าตุนมาแล้ว4ลูกนะครับเกมหน้าต้องเจอซัสเซาซึ่งในลีกยังต้องการแต้มส่วนเวสต์แฮมนะครับเกมแรกแพ้มา 1-0 เกมในบ้านดุดันเอาเกมลุกเข้าแลกส่วนไฟบวกกองหน้าเฉียบคมเกมโต้กลับดีส่วนคู่แรกอตาลันตาพบลิสบอนทำไมจะนาไปสู่อตาลันตาเล่นในบ้านต้องบอกเลยว่าชวนทะเลาะแน่นอนเกมลุกดีส่วนลิสบอนเกมลุกดีเกมรับมีเสียค่อนข้างบ่อยเลือกสกอร์สูงคู่บนแล้วก็คู่ล่างสุดไปทางฝั่งต่อนกนางนวลไบรตันวันนี้3คู่จัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเจอในกลุ่มสำหรับสายบอลสดที่แตกกันแบบประจำนะครับ @rb11 แล้วทางอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์ @rb11 วันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกดไลค์อาจารย์ด้วยวันนี้กราบลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ